มายามเบ็ดปลาไหลครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งมาที่ใดบ่ โอ้นั่นดิ เอ้ย ตัวซ้ำขี่กระโหลยนี่
ยุบว่ะ
<laughs> ติดปากวะ
ติดปาก ติดปากออกกลางหลังแล้วเสียกให้หน่อย เซนเซอร์บ่เนี่ย
เสือ
เซนเซอร์ฮะ ดึง ดึงเสียก ดึง ดึง
ติดคอ
ติดบาน ขึ้นมาขึ้นมา
ระวังถือเบ็ด
นี่ ถึกแล้ว